สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ น้ำตาตกมองหาทางออกไม่เจอ ให้ท่องคาถาบทนี้ดีนักแลท่านผู้ฟังครับ หากชีวิตถึงทางตัน ให้มาสวดคาถาพระบรมมหาจักรพรรดิ จะประสบความสำเร็จตัวพระคาถานั้นสามารถฟังได้ตามช่องทางต่างๆในสื่อออนไลน์ สำหรับอานิสงส์ของการสวดบท พระมหาจักรพรรดิ กล่าวโดยย่อก็คือ บทนี้เป็นการไหว้พระพุทธเจ้าทั่วทั้งพระนิพพาน ตลอดจนถึงพระธรรมเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอริยสงฆ์สาวกทั้งมวล ไหว้พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ รวมถึงน้อมนำกำลังของเทพพรหม พระอริยเจ้าทั้งหลาย การสวดครั้งหนึ่งเป็นการดึงกำลังของพระเจ้าจักรพรรดิ ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มารวมถึงกำลังของพระมหาโพธิสัตว์เจ้า มารวมอาราธนาเข้าที่กายและก็ใจ แล้วก็รวมกำลังพระโพธิญาณโพธิสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต การสวดครั้งหนึ่งมีอานิสงส์แผ่ไปทั่วจักรวาล สามแดนโลกธาตุ สามารถแผ่บุญไปทั่วทุกสรรพสัตว์ ตลอดจนเทวดาประจำตัวของเรา ญาติมิตรเพื่อนฝูงครอบครัวเจ้ากรรมนายเวร และหากนำบทนี้ไปสวดในนรก หรือแผ่ไปยังไฟนรกจะดับชั่วขณะ บทนี้เป็นการสร้างกำแพงแก้วคุ้มกันตัว รวมถึงอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อัญเชิญเข้าตัวเพื่อป้องกันภัยและสร้างมหาโชคมหาลาภ อานิสงส์แก่ผู้สวดมีทั้งมหาบุญมหาลาภ เนื่องจากมีการกล่าวถึงพระศิวลี รวมถึงบทนี้มีพลังงาน อย่างยิ่งในการเจริญพระกรรมฐาน หากนำไปสวดบริกรรมก่อน หรือระหว่างนั่งกรรมฐาน จะทำให้การภาวนามีพุทธานุภาพมา คุมการปฏิบัติของเรา คุมกายและจิตใจเป็นวิมานทิพย์ ครอบวิมานให้ตัวเองหรือสวดอธิษฐานครอบคนอื่นก็ได้ หากสวดบทนี้สามารถอธิษฐานเรื่องราวใดๆที่ติดข้องใจให้ผ่านพ้นไปอย่างทะลุปุโปร่ง กล่าวสรุปได้ว่าคาถาจักรพรรดินี้ จากการเรียบเรียงถ้อยคำโดยหลวงปู่ดู่ท่าน ก่อให้เกิดกำลังจักรพรรดิขึ้น ด้วยในบทสวดพระคาถาครอบจักรวาล ท่านว่าสำหรับนักปฏิบัติเบื้องต้นให้ใช้คู่กับพระผงจักรพรรดิ จะทำให้ก้าวหน้าเร็ว ความรู้เกี่ยวกับพระผงจักรพรรดิ มีคนถามว่าพระผงจักรพรรดิสูตรหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้ามีพุทธคุณอย่างไร พระผงจักรพรรดินี่มีประโยชน์มาก โดยเป็นพระที่นำมาช่วยในการทำกรรมฐาน และบูชาติดตัวเพื่อคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แล้วก็เป็นพลังบุญแก่ภพภูมิโดยรอบ หลวงปู่ดูกล่าวไว้ว่าพระรุ่นนี้ที่มีผงจักรพรรดิของท่านป้องกันนิวเคลียร์ได้ พระรุ่นนี้เหมาะ สมเป็นอย่างมากในการเจริญกรรมฐาน หลวงปู่ดูสมัยที่ท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ ท่านสร้างพระผงออกมา เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ใช้ในการเจริญพระกรรมฐาน ให้ก้าวหน้าได้โดยเร็ว โดยเป็นการใช้พลังงานจากองค์พระ ในเนื้อพระผงจักรพรรดิของหลวงตาม้าทุกรุ่น บรรจุมวลสารผงจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ ที่ท่านหลวงตาม้าได้รับมาจากหลวงปู่ดู่โดยตรง และช่วงไหนสวดมนต์นั่งสมาธิหรือสวดมนต์แผ่เมตตาสม่ำเสมอ บุญจะเกิดที่ตัวเราดีมากยิ่งขึ้น ทั้งพระธาตุที่องค์พระจะขึ้นเพิ่มขึ้นอีกด้วย พระผงจักรพรรดิหลวงปู่ดู่ขึ้นพระธาตุทุกองค์ หลวงตาเคยเมตตากล่าวให้ฟังว่า พระที่ท่านทำขึ้นมาชุดนี้เป็นพระกำลังของพระโพธิสัตว์ จึงมีพระพุทธคุณและกำลังบารมี10เข้มข้น นำไปใช้ประโยชน์ด้านกุศลได้108,009หากนำไปบูชาก็จะเป็นการทำให้ภพภูมิเทวดา ผีสางสัมภเวสีที่ผ่านไปผ่านมา รับกระแสตรงนี้เข้าไปปรับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วย โดยการกระรำพักขอกำลังพระ หลวงปู่สวดจักรพรรดิและก็น้อมบุญไป นอกจากนั้นยังมีพุทธคุณสูงสำหรับการเจริญภาวนากรรมฐาน โดยการเอามาทำก่อนนั่งสมาธิ แล้วกำหนดจิตเข้าไปที่องค์พระ จะทำให้ภาวนาได้ง่ายขึ้น เพราะมีพลังงานจากองค์พระมาเสริมที่องค์จิตด้วย จากนั้นจึงไปทำสมาธิในแบบที่ท่าถนัด โดยเป็นวิชาการที่นิยมกันในหมู่ลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู เรื่อยมาจนถึงหลวงปู่ตาม้าในปัจจุบัน และหากนำพระไปแช่น้ำก็จะสามารถทำเป็นน้ำมนต์รักษาโรค หรือเป็นสิริมงคลแก่ตนก่อนออกไปดำเนินชีวิตก็ยังได้ โดยอธิษฐานเอาด้วยคาถาจักรพรรดิ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ปฏิบัติตนก็ต้องตั้งตนให้อยู่ในความดีไว้ด้วย โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง และมีศีลห้าเป็นฐาน จะช่วยให้เราทรงในความดี และพุทธคุณช่วยเราได้เต็มที่ กรรมฐานที่หลวงปู่ดู่ท่านสอน หลักในการนั่งสมาธิให้ขาขวาทับขาซ้าย มือขวากำพระวางบนมือซ้าย ให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองจรดกัน วางบนตักพอสบายสบายปรับกายให้ตรง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนลมหายใจยาวๆลึกๆสัก3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งให้ภาวนาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สองภาวนาว่า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ครั้งที่สามภาวนาว่า สังฆังสรณังคัจฉามิ จากนั้นจึงผ่อนลมหายใจ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ยังไม่ต้องนึกคิดสิ่งใด ทำใจให้ว่างๆ วางอารมณ์ทั้งที่เป็นอดีตและอนาคต เมื่อลมหายใจเริ่มละเอียดและจิตใจเริ่มโปร่งเบาขึ้นบ้างแล้ว จึงค่อยเริ่มบริกรรมภาวนา โดยกำหนดจิตไว้ที่หน้าผาก เอาสติมาแตะรู้เบาๆ และตั้งใจภาวนาคาถาไตรสรณคม ดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อภาวนาบริกรรมจบแล้ว ก็ให้วกกลับมาเริ่มต้นใหม่เช่นนี้เรื่อยไป มีสิ่งที่ควรทราบเพิ่มเติมมาก็คือ ขณะที่บริกรรมภาวนาอยู่นั้นให้มีสติระลึกอยู่กับคำภาวนา โดยไม่ต้องสนใจกับลมหายใจ คงปล่อยให้ลมหายใจเข้าออกเป็นตามธรรมชาติ ปราศจากการควบคุมบังคับ ภาวนาด้วยใจที่สบายสบายและยินดีกับองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นในจิต เมื่อจิตมีความสงบสว่างก็น้อมแผ่เมตตาออกไปโดยว่าพุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานปัจจโยโหตุและตั้งใจภาวนาต่อไป เมื่อจิตถอนขึ้นจากความสงบให้ยกเอากายหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นพิจารณา โดยน้อมไปสู่พระไตรลักษณ์คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังคือความทนได้ยากอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนอันเที่ยงแท้ เมื่อรู้สึกว่าจิตเริ่มซัดส่ายหรือขาดกำลังในการพิจารณา ก็ให้วกกลับมาภาวนาคาถาไตรสรณคมอีก เพื่อดึงจิตให้เข้าสู่ความสงบอีกครั้ง ทำสลับเช่นนี้เรื่อยไปจนกว่าจะเลิกก่อนจะเลิกให้อาราธนาพระเข้าตัวว่า สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัตปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตายัง จะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิแล้วจึงแผ่เมตตาอีกครั้ง โดยว่าเช่นเดียวกับที่กล่าวแล้วในตอนต้น อันหนึ่ง ภาวนานั้นท่านให้ทำได้ทุกอิริยาบถคือยืนเดินนั่งหรือนอน และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ การปฏิบัติจึงจะก้าวหน้าและชื่อว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คำอธิษฐานฝึกจิตเร่งสมาธิเร่งนิมิตข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ผู้เป็นข้ารับใช้แห่งพระพุทธองค์ ขอนอบน้อมและก็น้อมนำบารมีแห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พระอริยบุคคลทั้งทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์พระธรรม และพระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมาโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน40 ทัศพระปิติทั้งห้า และพระวิปัสสนาญาณทั้งเก้า ขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศ พระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9จงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ สภาวะเมตจิตสามารถกำหนดจิตรู้สภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผลอดีตอนาคตและปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้เมื่อรู้แล้วขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้นได้โดยมิต้องกำหนดจิตแต่ประการใดณกาลบัดนี้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีแห่งองค์พระสมเด็จองค์ประถมบรมมหาจักรพรรดิเป็นประธาน มีบารมีรวมของพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอได้โปรดรวมกองบุญของข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลเพื่อเบิกมาใช้ให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง อันใดติดขัดขอให้คล่องดังน้ำที่ไหลออกจาก คนโท ที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำอันใดคล่องตัวอยู่แล้วก็ขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยขึ้นชื่อว่าความอด ความอยากความยาก ความไม่มี จงอย่าได้บังเกิดมีในตัวข้าพเจ้า ผู้เป็นผู้รับใช้แห่งพระพุทธศาสนา นับตั้งแต่กาลบัดนี้ตราบจนข้าพเจ้า เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดและโดยเฉพาะการนี้ขอให้คล่องตัวในเรื่องจากนั้นก็ให้อธิษฐานพิเศษเอาแล้วก็ว่า สำหรับคำอธิษฐานส่งวิญญาณปรับภพภูมิแผ่บุญให้ว่าดังนี้ ข้าพเจ้าผู้เป็นผู้รับใช้ในพระพุทธศาสนา ขออัญเชิญบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอได้โปรดส่งวิญญาณปรับภพปรับภูมิของชื่อนามสกุลหรือกลุ่มก็ได้ หรือโดย ทั่วทุกตัวตนทุกคนท่านก็ได้ให้ สู่สุคติด้วยเถิดแล้วอัญเชิญพระเข้าตัว ให้มันส่งวิญญาณแผ่ทั่วสามแดนโลกธาตุสามโลกพรหมโลกเทวโลกและมนุษย์โลก ภพภูมิน้อยใหญ่นรกโลกและทุกอบายภูมิ ผู้ที่มีพระคุณครอบครัวเพื่อนฝูง คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า ญาติข้าพเจ้าทั้งหมดในโลกทิพย์บริวารเทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้า เวลาทำบุญก็ให้เรียกกายทิพย์เข้ามารับส่วนบุญ ก่อนทานอาหารให้ส่งวิญญาณ กวาดมือเหนืออาหารมีกระแสโยงถึงวิญญาณเจ้าของธาตุนั้นได้ กระแสบุญจะส่งถึงวิญญาณเอง อธิษฐานให้บุตรคนรักหรือคนในปกครอง แม้กระทั่งเจ้านายละมิจฉาทิฏฐิ อยู่ในโอวาทเป็นคนดีขึ้น จิตใจเยือกเย็นขึ้น ด้วยอำนาจแห่งพระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีแห่งองค์พระสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิเป็นประธาน มีบารมีรวมพระมหาจักรพรรดิ ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอได้โปรดกล่อมเกลาปรับสภาพร่างกาย ชื่อนาม สกุลของตัวเอง ให้ดีขึ้น ขอให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจเยือกเย็นเบิกบาน มีหิริโอตตัปปะ มีจิตใจฝักใฝ่แต่ความดี เกียจกลัวความชั่วทั้งปวง ให้ว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาท ใช้อธิษฐานทำน้ำมนต์รักษาโรค ให้นำพระเลี่ยมก็ได้ ไม่เลี่ยมก็ได้ มาทำสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ7จบแล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขออัญเชิญบารมีแห่งองค์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด อันนี้จำเป็นจะต้องขอบารมีท่านโดยตรง ขอได้โปรด ให้น้ำใดๆก็ตามไม่ว่าเล็กว่าน้อย หรือมากมายดังมหาสมุทรที่ถูกแช่ในพระผง กำลังพระมหาจักรพรรดินี้ จงมีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ และมหิทธานุภาพเชกเช่นเดียวกับหัวเชื้อน้ำมนต์จักรพรรดิทุกๆประการ เพื่อใช้ในการมงคลทั้งปวง เพื่อใช้ในการปรับธาตุทั้งสี่ และรักษาโรคภัยทุกประเภท ขอบารมีแห่ง อันหาที่สุดมิได้ของหลวงปู่จงโปรดให้เป็นไปตามคำอธิษฐาน แห่งข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด จึงค่อยๆจุ่มพระลงในภาชนะใส่น้ำ แล้วกล่าวอัญเชิญพระเข้าตัว ใช้ทำน้ำมนต์แก้และกันคุณไสยก็ได้ คำกล่าวอาราธนามีว่าข้าพเจ้าผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา เป็นทาสแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขออัญเชิญบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับตั้งแต่ อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พระศรีอริยเมตไตร ก็ได้โปรดแผ่บารมีมายังน้ำบริสุทธิ์นี้ให้มีพุทธานุภาพ มีธรรมานุภาพ มีสังขานุภาพและมหิทธานุภาพ ในการรักษา โรคอันเกิดแก่คุณไสยอวิชชานี้ด้วยเถิดแล้วกล่าวคำอัญเชิญพระเข้าตัว การอธิษฐานครอบดวงแก้วให้แก่บ้านเพื่อป้องกันรังสีทั้งบ้าน ในกรณีที่เกิดสภาวะสงคราม ที่มีการใช้กัมมันตรังสี เวลาที่เหมาะที่สุด นั่นก็คือเวลา 20:30 น.ตั้งจิตน้อมถึงหลวงปู่ดู่ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะข้าพเจ้า ขอถวายแล้วซึ่งร่างกายดวง วิญญาณถวายแล้วซึ่งขันธ์ทั้งห้ากอง เพื่อบูชาคุณแห่งองค์พระตถาคตทศพล ขอบารมีแห่งพระองค์นับตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต จงสถิตอยู่เหนือเศียรของข้าพเจ้าทุกวันคืนทั้งยามหลับยามตื่นยามยืนยามเดิน ยามนั่งยามนอนยามรู้ตัวยามมิรู้ตัว ขอเดชะด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงกระทำแล้วในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทั้งรู้ตัวก็ดีมิรู้ตัวก็ดีโดยเจตนาก็ดีมิเจตนาก็ดี ทั้งชาตินี้ก็ดีทั้งอดีตชาตินับอสงไขยมิถ้วนก็ดี กรรมอันใดเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งไปขอคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงโปรดละซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นเพื่อเป็นการปราศจากเวรภัยแก่ตัวข้า และเพื่อการสำรวมระวังในการต่อไป ข้าพเจ้าผู้เป็นคนรับใช้ในพระพุทธศาสนาเป็นทาสแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต โดยมีพระบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอได้โปรดแผ่บารมีมายังน้ำบริสุทธิ์นี้ ให้มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและมหิทธานุภาพ ในการป้องกันขจัดทำลายรังสี และพลังงานอันไม่ดีทั้งปวงที่เข้ามาในอาณาบริเวณเขตน้ำมนต์แห่งนี้ ให้เกิดปรากฏเป็นปราการแก้วคุ้มครอง7ชั้นทั้ง6ทิศ คือเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาและเบื้องบนเบื้องล่าง ให้กระแสเย็นแห่งน้ำมนต์นี้ จะเปล่งออกไปเป็นรังสีเรืองรองคุ้มครองป้องกัน และครอบปกคลุมบ้านทั้งหลังของข้าพเจ้านี้ ให้ผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ภายในบ้านนี้จงร่มเย็นปลอดภัยจากอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดจากนั้นจึงกล่าวคำอัญเชิญพระเข้าตัว ทีนี้มาฟังในเรื่องของการนำองค์พระมาช่วยในการภาวนาในการฝึกวิชาเปิดโลก วิชาภูมิของพระพุทธเจ้า ของหลวงปู่ดูและการปรับภพปรับภูมิ เมื่อมีองค์พระแล้วให้อาราธนาพระมาไว้ในมือแล้วก็สวดเจริญพระกรรมฐานด้วยบทสรรเสริญพระพุทธคุณบทอาราธนาศีลบทบูชาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูบทขอขมาพระรัตนตรัย แล้วต่อด้วยบทพระมหาจักรพรรดิ จากนั้นจึงทำสมาธิในอิริยาบถที่เราถนัด กำพระไว้ในกำมือน้อมนึกอาราธนากำลังจากองค์พระที่ จิต เป็นการเพิ่มพลังจิตในการภาวนาของเรา การบริกรรมใช้คำบริกรรมพุทธคุณใดๆก็ได้พุทโธหรือภาวนาไตรสรณคมไปเรื่อยๆ แต่แนะนำ ให้ใช้ บทสวดพระจักรพรรดิมาใช้แทนคำบริกรรม ในการทำสมาธิเพราะจะได้ผลเร็วที่สุดสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ